ท่านบรรดาท่านเพระธรรมิกาทั้งหลายและบรรดาพระโยคาวิวจรทั้งหลายเวลาการที่จะ,จะเจริญพระกรรมฐานยังไม่มาถึงแต่ด้ว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐานสำหรับเรื่องนรกก็ได้กล่าวให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายตามพระบาลี เห็นว่าเป็นการสมควรเพราะว่าเรามายับยั้งกันถึงร่างขั้นโลโลกันตน,นรกแต่ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้วก็เป็นแต่เพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้นถตหากว่าปรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความสนใจในด้านรกสวรรค์จริงๆ ขอามรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสสมณีนนทั้งหลายพยายามฝึกฝนตนให้ได้มโนมยิทธิหรือฏิธปิจกุยานการปฏิบัติทำตนให้เข้าถึงมโนมยิทธิหรือทิปิจกุยานนั้นองสมเด็จพระวิชิตมารทรงแัดไว้อย่างนี้คือหนึ่งทรงอธิบาเสีให้ครบถ้วน รักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่งชันทะวิริยะจิตตะวิมังสาชันทะพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ <c oughs> วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอยจิตตะตั้งใจไว้เสมอวิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวนพิจารณาผลแห่งการปฏิบัติ แต่ความจริงการปฏิบัติในสำนักของเราได้รับการรับฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีบุคคลบางท่านมากล่าวว่ามีพระบางรูปที่ทำตนคล้ายไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้องค์ผมก็จะไม่กล่าวชื่อ แล่บางทีเจตนาของท่านจะบ,บริสุทธิ์แลาการกรรทาอาจจะพลังพลาดไปนิดหน่อยฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายควรระมัดระวังเพราะว่าคนที่เขามาในสถานที่ของเราจะมีจิตใจไม่เสมอกันขอทุกท่านหมายผมก็ไม่อยากจะพูดไม่รู้จะพูดอย่างไง เราฟังกันท่างระเบียบเราฟังกันทั้งวินัย <c oughs> ธรรมะปฏิบัติสอนกันมาถึงขั้นปณนิพานเได้ขออัตนาหลายโจรมาตะวังในจริยาของตนจงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีแล้วก็ลืมมองความชั่วเคยพูดไปเสมอว่าอัตนาโจทยาตานัง ยงเตือนตนได้ตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโทษโจทย์ความผิดของตนเขาไว้จึงว่าทั่งจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่าพระอยู่ที่ไหนก็ได้ตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติไม่ที่อยู่ที่หัวล้นหรือว,ว่าหมมผ่าเหลือง <c oughs> ท่านผู้นั้นมากล่าวว่าพระบางท่านที่ผมคิดว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าองค์ไหน <c oughs> <c oughs> ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดรวังจิตด้วยการปฏิบัติของท่านอย่าทำอะไรละหลวมเกินไปจงเข้าใจว่าทำเราทำความดี โยนท่ามเป็นเหตุให้มันดาระชาชนนั่นหลายเขามีความเข้าใจแล้ว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนักแล้ว <c oughs> ก็จงอย่าโทษขาและคนทุกคนเขามีปัญญาต่อเ่นี้ไปก็จะขอนำเรื่องเปรตมาพูดท่านท่านฟังการนำมาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มามาเล่าให้ฟังก็นำมาจากบาลี ในตอนนี้ก็จะขอปรารภสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวันที่12กันยายน2520นี้ได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้ยหัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบวิการพูดธรรมะก็สายบาลี พระบาทสมเด็จพระเจายหัวทรงมีพระราชดำรัสตัดว่าตรุกลัวชาวบ้านเขาด่าหรือ,อยังไงได้ถวายพระพรพระองค์ไปว่าไม่ใช่กลัวชาวบ้านดา่าแต่ว่าต้องการให้เป็นดำราสำหรับเรื่องราวของของแม่ไตรภูมิหรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรหมนิพพานธรมนุสันโลก กันเรียกว่าไตรภูมิก็ตัดว่าหนึ่งภูมิคออนรกสองภูมิของมนุษย์สามภูมิของสวรรค์อันนี้เป็นไตรภูมิคือสามอย่างก็อยขอ,อนำเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศีีทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟังจะได้มีอารมณ์ไม่เฝือถ้าหากว่าผมจะใช้อารมณ์ของผมจริงๆก็ทำได้ แต่มันจะกลายเป็นโอดอตริมนุษยธรรมไปยิ่งของดเว้นไว้สำหรับเรื่องราวของเปรตก็ยัขอนำามาเปรตประเภทที่ท่านหลายอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นเปรตมาเล่าสู่กันฟังเป็นอันดับแรกเพิ่งกล่าวไว้ในบาลีว่าในสำนักแข่งพระราชาธิบดี ทรงพัฒน,นาม,มาพระเจ้าพิมพีสารบรมกรษัตริย์รำบาดเท้าเธอทรงปกครองมคตร,รัฐจัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงปกครองในมนคติรุณ์ที่เรียกว่ากรุงราชคฤห์ ท่านกล่าวนบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรงมีปัญญาความรู้ผู้หนึ่งซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอัตกดีคนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชนท่านรุนนี้ในตอนต้น ก็มีอุดมการณ์ดีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆก็มีความซื่อสัตย์สุจริตทำกิจด้วยความซื่อตรงไม่มีความประสงในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิน้นได้ว่าท่าน,นหลายตำแหน่งผู้พิพากษา อ้าดูกล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเงินตำแหน่งทองตำแหน่งนี้ถ้าทรงกำลังจีใจไม่ดีก็เหมือนกับพระเราเหมือนกันก็อาจจะมัวเมาในลาบยศสเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องมีคนมางอนงอมากราบมาไหวมาขอความกรุณา ถ้าความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก็ใช้ได้แต่เทาว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใครทึงกล่าวว่าลาบย่อมทําลายคนชั่วเห็นลาบเสกการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่วทําจิตให้เมามัว,มวลืมความดีที่จะพึงประพฤติปฏิบัติหรืออาจจะลืมโอดมการ เช่นเดียวกับอำมายคนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลังนเมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆต้องความความปความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่ใช่คือเขาเป็นความเขาต้องการชนะก็มากราบมาไหวเอาเงินทองมาให้ อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่วต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภเข้ามาครอบงำจิตติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญเกิดมีความประพฤติทุจริตในหน้าที่ทัานดีใดที่ควรจะแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะ คนดีใดที่ควรจะชนะแต่เธอว่าไม่เงินก็นกตัดสินให้แพ้ท่านกล่าวว่ารับสินบนกลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหัสไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงไว้วางพระราชดำทยถ้าได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวคือไระเจ้าพิมีสารบรมกษัตริย์ ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้อาศัยที่พิพากษาเือนตุลาการเป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิกดีต่างๆเรียกว่าอย่างในสมัยนี้เขาถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล <c oughs> ได้ความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่าท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทองเพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่มคือว่าอิ่มในยศถาบรรดาศักิยดดย์ยศใดๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มีและพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูนของปวงชนทั้งหลาย ที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทุกท่านทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกตินีน่ในเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพากษาอัิกดีได้ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีประพฤติดีประพฤติชอบ แต่เขายังเป็นคนนิบรรดาท่านทั้งหลายคำว่าคนมันแปลว่ายุ่งในเมื่อเงินเข้ามามากๆมันก็ยุ่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคนเงินเข้ามามากกําลังใจของคนก็เป็นอกุกษนินบรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มาก อย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสการะบูชาอย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากลินในความจริงพวกเรานี่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาตำาหนิแบบนั้นนะ,ะท่านนั้นหลายรับทราบไปด้วยว่าเวลานี้มีคนบางคนเขามาวิภาควิจารณ์ต่อหน้าผม ว่าพระของเราบางท่านมีจริยาเหมือนไม่ใช่พระแต่ผมก็ไม่ทราบว่าใครเขาเพ่พูดว่าพระอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวโล้นห่มผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ที่ไหนพอฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกเสะเทือนใจสะเทือนไม่ใช่ตกใจรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนดีมีที่ไหนคนชั่วมีที่นั่น เป็นนั้นว่าพวกเราทุกท่านระมัดระวังผมคิดว่าท่านทั้งหลายคงไม่มีเจตนาชั่วแต่การกระทําตัวของท่านอาจจะพลาดพลั้งไปเห็นให้จนกระทั่งให้เขาที่มีความเข้าใจว่าเราไม่ใช่พระก็ระวังนะครับระว,วังย่าให้เขาชี้ตัวผมทราบถ้าชี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงไข่ ก็เป็นอันว่าเมื่อท่านเลวผมก็ต้องเลวด้วยเพราะในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์และเื้นผู้ปกครองท่านฉะนั้นหากว่าท่านต้องการให้ผมเลวก็ทําความเลวต่อไปถ้าไม่ต้องการให้ผมเป็นคนเลวท่านก็จงอย่าเลวเลิกความเลวเสียแต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะเลว แต่ใน,นเมื่อท่านเลวมากๆผมก็ต้องเลวเหมือนกันนั่นก็คือว่าต้องขับท่านออกไปจากสถานที่นี้เป็นนั้นว่ายังไม่รู้ว่าใครผู้มาโจทยังไม่ได้บอกตัวผมก็ยังไม่ตัดสินใจว่าท่านเลวนักก็ยะต้องต่อไปก็ต้องพิจารณาจริยากันต่อไปเป็นอันว่าท่านผู้พิพากษาท่านนั้นตัดสิน ข่ายความยุติธรรมวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถขั้นเมื่อพระเจ้าพิมีสารบริมารสัตย์พรบาทเท่าเธอสมสมาทานอุโบสถศรรีลก็มีพระราชดำรัสสั่งให้อมาดผู้ใหญ่หลายท่านเดีกันสมาทานอุโบสถศรรีลพร้อมกวด้วยกับพระองค์ สำหรับท่านพี่าาพาอาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศีลแต่แต่ว่าเดิมน่ายความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์อาจจะไม่กลัวแต่อดิดเกรงใจหรือว่าบางทีจะไม่เกรงใจแต่เกรงชาวบ,บ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรงชวนให้สมาทานุโสดศีลจะไม่ทำไม่ได้ก็จะเป็นการไม่ดี ม่ได้นึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใดก็เลยจำทนจำใจสมาทานศีลด้วยขั้นสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนักจังได้กล่าวแก่อมาดผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกันว่านี่เพื่อนใ้ความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาโมโสถ เพราะาเรื่องศีลเรื่องทานนี่ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหนเมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดีขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหนแต่ที่รวมร่วมสมาทานกับพระมหากษัตริย์ก็เพราะความเกเกรงใจ ผมอยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม่นมันมีประโยชน์สำหรับอมาตที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะว่านี่เพื่อนรักท่านสมาทานศีลแล้วอย่าทิ้งศีลที่เคยรักษานั้นไม่เป็นการสมควรด้รยว่าท่านเองก็เป็นอมตผู้ใหญ่เมื่อสมาทานศีลต่อ เฉพาะพระพัะกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว,มวเมื่อแล้วเมื่อรับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสียคือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปไม่เป็นการสมควรจะเป็นการปฏิบัติศีลเอาหน้าภาวนากันตายขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาอุโมโสถศีลให้ครบหนึ่งวันกับหนึ่งคืน แล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศีลให้ครบถ้วนถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเขา่าเขาก็จะประนามว่ามาตผู้ใหญ่เขาว่าของพระราชาเป็นคนชั่วไม่ไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้ มันดาท่านพิภพาาพผู้นั้นเขาได้ฟังคำแนะนำตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้นก็มีจิตยินดีน้อมรับคำแนะนำนี่เขายินดียอมน้อมรับในคำแนะนำนะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่ปฏิบัติศีลเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจำใจ จนใจแล้วก็จําใจจะต้องรักษาอุโบสตศีนเพื่อให้เพื่อนและคนทั้งหลายเราอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอโบสตศีนได้เมื่อรักษาอโมสตศีลท่านก็อดอาหารไม่ได้บริโภคอาหารเย็นบ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอน เมื่อเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับนอนดึกมันก็สับกระสายหลับไม่ชาเพราะเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิง่งรวมคำทั้งออ,อะไรล่ะไอเดียกนาฬีพาชีกีฬาบัต อาวายามุกทุกราการเวลาเย็นเขาปฏิบัติได้หมดขั้นมาอดเข้ากำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิดในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้นความจริงเขารักษาอุโบสถดสดในความจำใจไม่เต็มใจในการรักษาอุมโมสถ แต่คงมีอุโบสถอยู่ด้วยความจําใจแท้ๆตามพระบาลีที่กล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกกันว่าเวมานิกะเปรตคือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่เสวยทุกเวทนาอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง ไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของเขาที่เราไม่สามารถเห็นในตาสำหรับเวมานักเวมานี่กรเปรดเป็นผู้เป็นผ,ผูที่เป็นผู้พิพาสษาได้อยู่ในวิมานวิมานในสวยสดงดงามประดับประดาประดิทองแ้ะแก้วแหวนเงินทองแพรวราวสวยสดงดงามมาก แวดล้อมพระนารีที่เป็นบริวารมากมายคือมีนางฟ้าแวดล้อมสวยสดงดงามน่ารักนี่จำใจรักษาอมโบสถมีนางฟ้าคือนารีแวดล้อมมากเสวย,วยสมบัติอันเป็นทิพย์ทางนี้ก็เพราะอำนาจที่เขารักษาอมโบสถตศอสินได้ความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง โปรดจำไว้ด้วยนะว่าการรักษาศีลแม้จะเป็นบรด้วยความไม่เต็มใจเหมือนกับเราไม่เต็มใจกินข้าวมันก็อิ่มร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วมันก็มันก็เย็นการรักษาศีลก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิกขาบท ก็ปรากฏว่ามีคุณน่มีความดีคือเสว้ผลที่เป็นคนยใน,นในความเป็นสุขมีวิมานเรียกว่าเวมานนก็เปรตแต่ถ้ว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอากุศลก,กรรมที่ตนทําไว้ที่เคยโกหกหมดเทศพิภากษาไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไปนตามความยุติธรรม ชอบกินสิ้นบ่ายค่าสิ้นบนและโทษที่ตนเคยจินจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมทำลายให้ความแต้เขาแตกราวความสามาัคคี <c oughs> จึงได้ต้องมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าท่านผิวผู้วิพากษา,านี่ทนับผลสองอย่างร่วมกันคือหนึ่งผลเร่งการโอมโโบสตอศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษา ท่านมามีวิมานทองมีวิมานเป็นวิมานทองประดับไปวยแก้วสวยสดงดงามมีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารจัดว่าเป็นสถานมีความสุขและมีสภาพในความเป็นเปรตก,ก็เพราะว่าอาศัยที่ท่านไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที ไม่ทรงความดีมีความทุจริตคิดมีชอบนี่พระเราก็ต้องระวังนิดนึ่คร,รับนีในสภาในสภาวะความเป็นเปรตกของท่านนั้นท่านบอกว่าน่าทุเรศเหลือเกินร่างกายสวยเหมือนเทวดาแต่ได้ว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบเลวก็คม อิกเลือดเอดินเลื้อสันหลังของ้นตนกินเป็นอาหารทั้งทั้งได้อยู่ในวิมานเช่นนั้นท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกท่านคนนั้นก็คือพระนารทะ,ะเถระเจ้า <c oughs> ซึ่งลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตน,นี้เข้าซึ่งเห็นเปรตเสวยทุกเวทนาสาหัสอย่างนั้น นี่ละบรรดาท่านประโยชข่าววจรทุกท่านสำหรับเรื่องราวของเวมานิก็เปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวไว้หลายนายเดวยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีภาษาพูน้นี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผ <Th an> ู้ทรงศีลทรงธรรมก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลอยงทรงธรรมอย่างท่านาาพิพาสาาู้นีพระสายจำใจในการรักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิพย์แต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งตั้งใจสร้างความทุจริตคือไม่ปฏิบัติในกิจที่ตนควรจะประพฤติปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสมสวัสดีกลางยังกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกะเปรตอาบรรดาท่านหนังหลายการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดสันแล้วขอยุติวแต่เพียงเท่านี้ขอวความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี